สบายดีพี่น้องมือนี้เนาะเป็นมือสันวันดีมือนี้นะอันเป็นมือที่อุ่นดองอ่าลูกสาวแต่งองอ่อนค่อยเนาะ <c oughs> มือนี้เป็นมืออุ่นดองลูกสาวแต่งอ,งอ่อนค่อยโดยอ่าอันนเอากับอันนนลูกเคยมันโดนลูกเคยมันโดนบักลูกเคย แห่นตีนลูกเครก็นแห่นตีนน่ะแ่กินเข่ากับแม่ออันอันนั้นก็แม่ดองเสื้อเสื้อสีดำมันแม่ดองเด้อเออนั่นแม่ดองอันแม่ของไอ้บรรดุลมีมีในบ้านเนาะในบ้านอันในบ้านกับเมียเออมีในบ้านกับเมียในบ้านมือนี้พันนุ่งส้อคู่กันเนาะเออมอันแนว้อหมบ้านกัมาเนาะแนวหมบ้านเนาะเอิใส่สีตาแนวหอมบ้านเนาะ อันนี้แม่นอันสามคนเม่นเท่าแกลุงตาเด้อสามคนพี่ียันเออาลุงข่อยเท่าแกลุงตาอันนี้นะเท่าแกลุงตาเมื่อนี้ม่นเมื่อนเออเพื่อนมาขอสาวโบแม่มาขอสาวนะมามาอุ้นดองมืออื่นจะเป็นดองของน้องสาวแต่งออนซึ่งกับซึ่งกับเป็นลูกสาวของคอยเองเนาะเออลูกคอยจะได้ผัวเลยเด้ดีใจบ่ลูก ดิ้หุ้นซื้อเนี่ยใดหุ้นซื้อเนี่ยใดตื่นเต้นฮะโอ้ตื่นเต้นว่ะลูกตื่นเต้นแบบใดมันตื่นเต้นแหงกว่านั้นว่ะตื่นเต้นกินมีสองหอโอ้ยให้มันได้สองร้อยโลเดาลูกใสเงี้ยได้บ้างนะอ่เนี่ได้บอ่าดองเป็นเนี่ยเป็นแนี่ยอันี่ได้ลูกกันไพ่นี่นะดีใจเพราะว่าที่ได้ลูกสาวเจ้ามาใส่แหงให้ลุดลงโอ้โอ้อดตัวใหญ่ไม่ยาใส่นะ กินกระแตงใช่บ่ะเขาเดินเนี่ยไข่ไก่ม่ให้นานหรอก่ควายเนี่ยเอาลูกโดนบักลูกไข่มันโดนมึงคิดว่าลูกกูเป็นควายเป็นว่ะหนักมันหลายเลยธรรมดาแตพงแล้วเนาะมันต้องมาใส่แพงนะเนี่ยอืมแค่เท่าไหร่กูมีรถไถเขาดีเออระวังตัวได้ดีเออลูกสาวเ่านะโอ้แตเซนซิยุกเลิกแต่มื้อนี้สบอโดนจ้ะ ยกเลิกมาได้แน่เลยดิเบิ่งเลอันต่อหลายเปล่าเนียเท่าแกก็มาฮ่วงหน้าฮ่วงใจที่เท่าเมื่อนี้ก็มื่อื่นก็เป็นมื่อแลนยกเลิกบนทันแล้วได้มาเนี่ยนะเออโอ้แม่ดวงว่าในนี้ก็จะได้ตีกันก่อนเด้อะกันว่าในนี่เนอะอ่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อทางฝ่ายนี่กับปนิเซอร์เขาเนาะปุนิเซอร์ที่เป็นหัวโปเนาะเป็นหัวกันพ้องานมื่อนี้เนาะอ่าทางนี้จะเป็นแม่เท่าเนาะทางนี้เนาะ ครั้งนอันเป็นอะไรลูกเขยอันที่ได้เมียแล้วอนู้จเยังไงเนาะเป็นอะไรเฮ้นตีนีนแจ่บอลูกเขยผู้สุกคิดมันบอผู้สุกินใจได้เมียเออโอ้โหติดพรอย่างนี้สุดแจ่บอะไรเพชรวะนะดางอาบนว่ะเสียใจบ้านเราซุยตงนี นะัจอยู้นองับเด้อแนวโฮมบ้านของเด้อขอบใจหลายที่มาความงานใี่ว่าหหองไปล้วควงานที่ว่ามาหุ่ดองงนของพวกเขาเนาะขอบใจหลายแนวโฮมบ้านแล้วก็ขไบใละลายข้วแกลุงตาขแกลุงตาบ้านอเนาะอันนี้ก็อันนี้กะแกลุงตาคือการอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นสกีพิญญาณเอออะไรอะไรดองดองเป็นสกีพิญญานมื้อนี้มาอุ่นดองลูกสาวเออขอบใจเบทุกคนเด้อแล้วก็โดยเฉพาะทางในบ้านเนาะที่ว่าเพื่อนมาห่วมงานมื้อนี้เนาะทางในบ้านลูกแล้วก็อันเมียในบ้านเออเออลูกอันลูกสาวเอ้ยกินข้าวหลายๆเด้อลูกเด้อ ันได้สองร้อยโลเดอ้ออันนั้นมันดนเลยเมื่อขอฮันนแม่น่นร้อยร้อยแปดันร้อยแปดสิเก้าเปนบ่อลูกอันมืออื่นนี่ทีเป็นสองร้อยได้ลูกเลยอลเอาแม่ดอกคืบอลูกบอไม่อันบอให้เอาแม่ให้เอาลูกให้เอาลูก <c oughs> ให้เอาแม่เดอ้อแ,แม่นี่น่แน,แนวใดก็มีหัวอยู่แล้ว <c oughs> สองรอยเป็นของเฮา มันเด็ดแบบวัวประยูนะาเชิญมาเอาแบในบ้านเบื้งไม่ด่งดในบ้านทถามทางโดองนั้นให้ด้วยในบ้านเผ็ดในบ้านจับกล้องว่าวไว้เลยในบ้านจับกล้องว่าวไว้เลยปากหูไปเลย ในเมียน <ítulo> <displayed, S 1> ่าบ้านมีข้อมูลซึ้ดีแจงไนเมียนบ้านผู้ซึ้ดีแจงไเป็นผู้ซึ้อ่จงในตอนนี้โอ้ได้มาง้นดองแตงกวาหน่อยก็วนนี้ก็จะกินลาบสิเออจะได้กินลาบสิแต่เมื่อกี้กิต้มมีก่อนเนาะอุ่นดองเนาะมื่ออุ่นเนี่เขาไม่ได้ขางัวเลยนะกฎระเบียบ้าน เอ,เอิมกุมาย่างบูกันมาติ่ต้มนีกูละเมื่อนต้มอะไรน่ยต้มอะไรนี่ยต้มอะไรนี่ยตอะไนี่ยตมอเน่ต้อรี่ยมอเนี่จะไปทายอีกวันนึงตัดใส่พี่หมอซะมึเรียงร้าวให้เออนี่อะไรก็ครอบมุกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อเจียนเข้ามาบึงมาสมเมื่อนนี้เมื่อนอุ่นดองลูกสาวเนาะุ กันว่าลูกสาวกับคุณย่านโบได้สองร้อยโลเนาะคุณเอาเมียในบ้านกับอันไปกินต้มมี่มนนมเนาะลารินลาสิลาซิเราจได้กินต้มมี่เออลาซินตอนสามงงส,สามโมงเศร้าด้อสามโมงเศร้าเด้อ,มมอเอมียในบ้านเด้อ,อสามโมงเศร้าพิ่น้างัวเด้ออ่าสามโมงเศร้ามันเป็นเพิ่นขางัวเด้อเมียในบ้านอืมอัน อันนี้นี่แม่นแนลนแฟนเก่าของลูกสาวเนาะเป็นเก่าแต่งอ่อนอ,อ่าแฟนเก่าของตแ,แต่งอ่อนมาซอยยยวะอะไรเนาะเป็นเป็นแนวใดลูกมีความรู้สึกแนวใดผู้สาวผู้สาวเสียหัวห<ฟ>นุนดีใจนะเออดีใจ<ำ>ดีใจนำ้ำโอส้สรุปว่าอันทำใจได้แล้วแม่นบ่นี่ยเสพบุรุหรี่เลยเสพอืมอืมคุณนะลูกค่อยๆสองร้อยคุณเนาะตายเมียไหนประหันจะมันกินมันกินวิบไม่ดูดีใช่หรือเปล่าตาย เมียในบ้านกับมักไม่ห yeah. ีเ ah. ด <sh arp inhale> like. ้อพวกแก่เลี้ยงง่ายเมียในบ้านรู้นี่นะอาอเขียนเครื่อยาวให้หมดเลี้ยงง่ายเออแซ่บหลายเลยกินต้มมีอะดอกเด็ขนาดกินต้มมีได้เนี่ยอยู่บ้านคอยนะยังไนแซ่บปานนี้ประมาณสี่โมงถึงสามโมงเขาข่าวหัวเด้อสามโมงนะเมื่อนี้ก็ ตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องกับพวกกับใจละลายจีเข้าเบิงงานของพวกเราเนาะอันนี้กับเอ่อพี่น้องสาว่วอแม่ครัวเป็นน้องสาวชีเพิ่นมาชอยเวียกเลื่อยช่ยเวียกหลานซอยงานดองยงานดอกโอยกินเนาะเป็นตากุู บอให้มาแต่มื่ออื่นนี่มึงก็ต้องมาเนาะออื่นต้องไป่วัวไปกินเออเรื่งนั้นต้องตังคละละไม่กิตังค์มา้วเออแกกินกินตัวนี้ไปก้อนดองเลยตังค์มาทั้วแล้วก็กินตีนพร้อมเด้อตีนไม่ได้กินแต่ตังค์มาทั้วได้ตีนพ่อเออเห็นบ่นี่มีคนหิวมาแล้วนกิตีนพร้อมนี่นะแม่เอาตีนให้แม่ดองกินนี่นะเป็นังไรแซ่บโปรตีนนะดอง ลายในปากเลยลายในปากเลยเด้อเอเบขมุกข <ners> ับใจละลายเด้อทุกคนนี่ข้าเบิ่งเด้อ